สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการสร้างคิวใน AWS กันครับ โดยคิวที่เราจะสร้างเราจะใช้ sqs Simple Queue นะครับ เริ่มแรกให้เรามาที่เมนู sqs ครับ Simple Queue Service ครับ มันจะเจอหน้าคิวนะครับ จากนั้นกดที่คิวครับ ให้เรากด create queue ครับ คิวแรกที่เราจะสร้างเราจะสร้าง dead letter ก่อนนะครับ แต่สามารถสร้างคิวธรรมดาก่อนก็ได้ครับ แต่ในที่นี้เราจะสร้าง dead letter queue ก่อน dead letter queue คืออะไร เราสามารถค้นหา dead letter queue แล้วก็ดูรายละเอียดได้นะครับ ในเว็บ Amazon ได้เลยครับ ก็มันก็เป็นคิวที่เอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลคิวที่ส่งไม่สำเร็จนะครับ หรือย่อๆหรือตัวย่อว่า dlq ครับ dead letter queue เรามาสร้าง dead letter queue กันก่อนครับ เลือกคิวที่ต้องการนะครับ จากนั้นใส่ชื่อไปครับ จากนั้น config ตามต้องการครับ พวก timeout delay อะไรพวกนี้ครับ จากนั้นกด create queue ครับ เราจะได้ dead letter queue มาแล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปสร้างคิวธรรมดากันครับ สร้างคิว main ที่เราจะเอาไว้รับกันครับ ก็ใส่ชื่อคิวเข้าไปครับ จากนั้นก็กดใส่ config ต่างๆครับ ตามต้องการ จากนั้นเราจะเห็นว่าจะมีส่วนหนึ่งที่ที่ขึ้นมาว่า dead letter queue ตัวนี้ครับ เราจะ enable มันครับ แล้วก็เลือก dead letter queue ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ครับ เรากดค้นหาตรงนี้ครับมันจะมันจะขึ้นคิวที่มีทั้งหมดครับ แล้วก็เลือกที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ จากนั้นตรง maximum receive ครับ ก็คือมันจะบอกว่าเราจะรับกี่ครั้งมันถึงจะเข้าไป dead letter queue นะครับ สมมติว่าเรา config ไว้สิบก็คือมันจะมีรับคิวสิบครั้งแล้วมันถึงจะเข้าไปที่ dead letter queue นะครับ อันนี้กำหนดได้ตามต้องการเลยครับ อันนี้ผมใส่แค่ประมาณสามรอบประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะวนรับคิวสามรอบแล้วมันถึงจะไปเข้า dead letter queue นะครับ จากนั้นกด create queue ได้เลยครับ แค่นี้เราก็จะได้คิวแล้วครับ ก็คือมันจะมีคิวหลักของเรานะครับ คิวตัวนี้ จากนั้นก็มี dead letter queue ครับ สำหรับใครที่สร้างคิวหลักก่อน แล้วก็สร้าง dead letter queue ทีหลัง เราก็สามารถไป config ได้ครับ เราให้เราไปที่ คิวหลักของเราครับ จากนั้นตรงที่ dead letter queue ครับ เราสามารถกำหนดตรงนี้ได้ครับ แล้วก็กด edit เราสามารถ config dead letter queue ตรงนี้ได้ครับ ครับผม สำหรับวิดีโอนี้เราก็สร้างคิวเสร็จแล้วนะครับ มีสองคิว คิวที่เราจะเอาไปใช้ก็คือคิวนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับรับ message ที่ไม่สำเร็จครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ